เอาแล้วจ้าทุกคนได้เวลาไปทำงานแล้ว วันนี้เข้างานกะเย็นนะจ๊ะ และนี่ก็ใส่รองเท้าคอมแบท นี่หมานะคะ <laughs> แน่ มันยังเป็นน้ำแข็งกับหิมะอยู่ข้างนอก ต้องสร้างความอบอุ่นกับความ balance บนน้ำแข็งนะคะ ถ้าเวลาจะเดิน หมานี่วุ่นวาย ผมอยากอยู่ด้วยครับ มันคงว่า อาจารย์ยังหนาวอยู่ก็ต้องใส่เสื้อหนาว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 โอ้ มีแผนว่าจะไปซื้อแมคโดนัลด์ก่อนเข้างาน อันนี้ไม่มีใครรู้ ไม่มีที่บ้านรู้ ถ้าที่บ้านรู้จะบอกว่า มันไม่ยุติธรรมสำหรับฉัน ฉันต้องได้กินด้วย <laughs> บางที ความยุติธรรมมันก็ใช้ไม่ได้เสมอไป ก็อินเลยจ้า ได้เวลาไปทำมาหากิน วันนี้กะเย็นนะจ๊ะทุกคน แสงแดดยังแผดเผาส่องเข้าลูกกระสุนนะคะ <laughs> เอาจ้าเอาจ้า ไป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 เฮ็ดเวียกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อากาศดีอย่างนี้มาหลายวันแล้วนะคะทุกคน แดดออกอย่างนี้สงสัย หิมะจะละลายเร็วแน่ๆเลยอ่ะ ดีมากๆ หนาวเหลือเกินพอคุณเอ้ย แดดออกอย่างนี้นะคะ เป็นสัญญาณของอีสเตอร์กำลังจะเข้ามานะคะ ฤดูหนาวกำลังจะผ่านพ้นไป และฤดูร้อนกำลังจะเข้ามาค่ะ ก่อนฤดูร้อนที่นี่ก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลิก่อนนะคะ นี่ก็คือข้างทางนะคะวิวก่อนไปทำงาน สวยมากไหมล่ะและนี่ก็คือวิวที่ดีที่สุดคือวิวแมคโดนัลล์ <laughs> ถึงแล้วเย่นี่ก็คือของที่เราสั่ง จ้า ขอบใจจ้า น้องลา ไปเอื่อยไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย <laughs> ไม่รู้เรื่องหรอกเขานะ พูดไปงั้นอ่ะ วันนี้ไม่ใช่วันสิ ทั้งอาทิตย์เลย อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะคะ เป็นอาทิตย์ที่สวีเดนมันชื่อว่าอาทิตย์สำหรับ sportlov นะคะ ก็คือว่าเด็กมันปิดเทอม โรงเรียนหยุดนะคะ ให้เด็กปิดเทอมนะคะ 1 อาทิตย์เลย แบบว่าให้หยุดเพื่อที่จะไปเล่นกีฬาเขาก็สนับสนุนนะกีฬาทางด้านน่ะ อะไรนะ กีฬาทางด้านน้ำแข็งหิมะอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็จะมีสกี มีอะไรต่างๆ นานาแนวนั้น ให้เด็กออกไปทำกิจกรรมจนกว่าจะถึงหน้า ก่อนที่หน้าร้อนจะเริ่มขึ้นแนวนั้นนะคะ ตอนนี้ขอบอกว่ารถเยอะมากแม่ ทุกที่เลย แล้วก็ร้านอาหารนี่เป็นแบบช่วงหน้าไฮของพวกเขามากๆตรงอันนี้เราก็แบบว่าดีใจกับเขาด้วยเนาะ มันก็คือว่าช่วงหน้าไฮของเขา หน้าธรรมดาก็จะแบบว่า ก็แล้วแต่ ว่าเขาจะมากินยังไงอะไรอย่างเงี้ย คนแถวนี้กินกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้หน้าไฮทางเมืองของเรานะคะ เป็นเมืองแบบว่าเป็นทางผ่านที่จะขึ้นไป ทางสถานที่ท่องเที่ยวก็คือว่าตรงภูเขาอะไรพวกเนี้ย แล้วก็เรามีร้านอาหารไทยด้วยนะคะที่นี่ และมีร้านอาหารจีน แบบว่าทั้งไทยและจีนนะคะ ยอดฮิตมาก แล้วก็มีอาหารอินเดียด้วยนะจะบอกให้ทุกคน อร่อยเวอร์พูดเลย นั่นแหละ และร้านทุกเหล่านั้นนะคะ ก็คือว่าตอนเนี้ย ถ้าเป็นช่วง อาหารกลางวันนะคะ เต็ม ที่นั่งเต็มพูดเลย สุดยอดมาก ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ ถือว่าเป็นข้อดี แต่เป็นข้อเสียสำหรับคนที่อยู่อาศัยที่นี่นะคะแม่งไม่มีร้านให้กินเลยแนวนั้น ไม่มีที่ให้นั่งหมายถึง ถึงที่ทำงานแล้วก็ต้อง ลงมือสังหารนะคะ นี่ก็คือของที่เราสั่งมานะ นี่ hot wings แต่ก็ไม่ได้เผ็ดเท่าไหร่หรอก แล้วก็นี่ก็ซอสพริกนะคะของที่นี่ ก็พอแก้ขัดไปได้เนาะไม่มีอะไรอร่อยเท่า KFC ไทยจริงๆพูดแล้วน้ำตาจะไหลคิดถึงมากคือ แต่เราก็ต้องกิน แต่เฟรนช์ฟรายที่นี่เขาบอกว่าเลิศและเด็ดมากนะคะ แต่ก็ไม่กินบ่อยนะคะ ปีหนึ่งกินได้ครั้งสองครั้ง เต็มที่นะคะ5 ครั้ง สุดยอดทุกคนตอนนี้เราเดินทำงานแบบว่าไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้ว <laughs> เฉพาะตอนนี้นะคะ ชั่วโมงนี้เท่านั้น ถ้ามืดกว่านี้ก็คงจะต้องใส่เพราะหนาว <laughs> อันนี้เดินระยะสั้นอุ้ยสบาย เฮ้ยป้ายชื่อหายอ่ะ ไปแล้ว ไปหาคุณยายท่านแรก ในระหว่างทำงานก็อดเอาวิวข้างๆทางมาฝากไม่ได้จริงๆค่ะ ต้องยกให้ความดีความชอบของที่สวีเดนเลยค่ะ ที่มีธรรมชาติที่สวยงามขนาดนี้ เพราะว่าเขารักษาและอนุรักษ์ต้นไม้ไว้เยอะมากก็คือว่าออกแนวปลูกป่าทดแทนนะทุกคน สวยมาก
ท้องฟ้ายามค่ำคืนวันนี้นะคะ ก็จะสดสวยสดใสโดยประมาณ พระจันทร์ ครึ่งดวงเลยนะทุกคน